สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูกล่องพัสดุซึ่งเรารับมาแล้วยังไม่ได้เปิดดูเลยนะคะ ดูวันที่ที่ที่ส่งนะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้ววันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิบสอง ปี สองศูนย์สองสาม ก็คือปีที่แล้ว จะเป็นอะไรนะ ต้องแกะดูแล้วล่ะ มาถึงปีนี้ก็คือเท่ากับว่า ต้องเรียกว่า เก้า เดือนเต็มแล้วสิ หาที่แกะไม่เจอเลย ระวังของแตก ระวังของแตก ขีดตรงนี้เลยนะ ไม่ได้ แน่นหนามากเลยอะ ตรงระวังของแตกนี่แหละ ทิ่มลงไปที่ แต่ว่าข้างในเบาๆนะคะ เป็นของเบาๆ ของซึ่งรับมาถึง เก้า เดือนเต็มเพิ่งมาแกะ ถ้าเป็นระเบิดนี่ตูมไปแล้ว เป็นอะไรนะ จำไม่ได้อะ สั่งอะไรนะกล่องเนี้ย เป็นอะไรนะ แกะแบบไร้ปราณี เจอ เจอแล้ว เจอแล้วจ้ะ เป็นก้อนเลยจ้ะ เป็นก้อนขาวๆ เบาๆ ในกล่องมีอะไรไหม ไม่มี มาต่อ กรรไกร กรรไกร ตัด ตัด ตัดเลย ชับชับ ตัดเลย ตัด ชับ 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 เข้ามา เข้ามา ค่อยๆเข้ามา ขยับมา เป็นอีกชั้นหนึ่ง เป็นอีกชั้นหนึ่งแบบนี้นะ อืม ลึกลับซับซ้อน แกะจ้ะ แกะดูนะคะ ดึงออกมา ตึมตึม เป็นใครกันนะ ของรักของชอบ โอ้ my god สยามรัฐ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ห้าสิบสตางค์ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดค่ะ ห่อผนึกมาอย่างดีเลยนะ เนี่ยแบบเนี้ย วิเศษมากเลยอ่ะ ของที่ส่งมาตั้งแต่ปีที่แล้วเราเพิ่งมาเปิดวันนี้ ของดีที่หายาก จำไม่ได้เลยว่าสั่งมาแล้วราคาเท่าไหร่ ใครมีเก็บสะสมบ้างคะ เดี๋ยวจะไปหาค้นหาประวัติของเหรียญอันนี้มารีวิวให้ได้รับชมกันนะคะ พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญชนิดราคา ห้าสิบ สตางค์ รัชกาลที่ เจ็ด พบกันใหม่ในคลิปที่สองนะคะ สวัสดีค่ะ